สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Grow Up Study นะครับกับพี่เกตเอง วันนี้เราอยู่กันที่วิชาฟิสิกส์กับการแปลงคำอุปสรรค หรือมันอาจจะอยู่ในเรื่องของการแปลงหน่วยนั่นเองนะวันนี้พี่จะเน้นไปที่การแปลงหน่วยไม่แปลงคำอุปสรรคเป็นหลัก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีน้องหลายคนหลายปีหลายรุ่น ก็มีปัญหาแบบเดียวกัน รวมถึงพี่ด้วย พี่การแปลงหน่วย เอ้ยการแปลงคำอุปสรรคแม่งโคตรยาก พี่ทำไมมันยากจังวะ แล้วทำไมเราต้องมาแบบจุกจิก โอ้ยเลื่อนจุดซ้ายเลื่อนจุดขวา เออมันทำไง เดี๋ยวคลิปนี้พี่มาสอนละกัน แล้วทีเนี้ยก่อนจะเข้าเรื่อง เรามาดูปัญหาของคนที่เรียนการแปลงคำอุปสรรคไม่เข้าใจก่อนดีกว่า มันก็จะมีอยู่สามคีย์หลักๆเนาะคำอันแรกจำค่าคำอุปสรรคไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ประเด็น มันเปิดดูได้ ไม่ใช่ประเด็น แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงนี้นะสองการเลื่อนจุด อ่ะเลื่อนซ้ายเป็นไง เลื่อนขวาเป็นไงสามแล้วก็เอามาแปลงคำอุปสรรค โอ้โห แปลงไงพี่ เออ ถ้าเกิดแปลงจากกิโลกรัมเป็นกรัมอ่ะมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องแปลงจากกิโลกรัมเป็นนาโนกรัม หรือว่าไมโครกรัมเงี้ย มันทำไงพี่ เดี๋ยวคลิปนี้พี่มาพาทำแล้วกันทั้งหมดเลย โอเคนะ ทีนี้ต้องเล่าก่อนว่าเอ้ยการแปลงคำอุปสรรคเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมต้องมีมันเกิดขึ้นนะสมมติว่าถ้าเกิดว่าพี่ไปคำนวณสิ่งที่เล็กมากๆ พี่ไปคำนวณน้ำหนักของเม็ดทราย แน่นอนน้องอาจจะเจอน้ำหนักที่แบบ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง กรัม ถ้าเกิดว่าน้องลองแทนสักห้าครั้งดูดิ เมื่อยไหม เมื่อย เนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อการเขียน เขาก็เลยแบบเออ มันจะต้องมีคำอุปสรรคมา แต่ก่อนที่จะไปเป็นคำอุปสรรค เราต้องจัดอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เพราะว่าไอ้คำอุปสรรคเนี่ย มันแปลงจากเลขยกกำลังเนาะ อย่างเช่นว่ากิโล อ่ะ กิโลก็คือ สิบกำลังสาม อ่า หรือว่าเซนติก็ได้ เซนติก็คือ สิบกำลังลบสองใช่ไหม ดังนั้นเป้าหมายของเราก็คือว่าเราต้องทำให้อยู่ในรูป ไอ้รูป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ให้มันอยู่ในรูป สิบ ยกกำลังให้ได้ ดังนั้น step แรกที่เราต้องผ่านให้ได้ก็คือ สัญญกรณ์วิทยาศาสตร์ อ่า สัญญกรณ์วิทยาศาสตร์ อ่าไปเขียนเอาเองนะ ต่อรอกระลัด โอเค สัญญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย เออ ตัวตัดกำลังเลย มันไม่ได้ยากหรอกนะ แต่แค่ว่าแค่ชื่อมันก็ยากแล้ว โอเคนะ แต่วิธีการทำเนี่ย มันแสนจะง่ายนะ เอาเป็นว่าหลักๆแล้วการตอบให้อยู่ในรูปสัญญกรณ์วิทยาศาสตร์ ก็คือ ข้างหน้าจุดทศนิยมมีหนึ่งตัว ที่เหลือก็ประมาณ สองถึงสาม ตัว แล้วแต่ข้อ แล้วก็คูณ สิบกำลัง ตึ๊ดๆ อ่ะ สิบกำลังเท่าไหร่ไม่รู้แหละ แค่นี้เอง อันนี้ก็คืออยู่ในรูปสัญญกรณ์วิทยาศาสตร์นะ ก็เลขข้างหน้าหนึ่งตัวกับหลังทศนิยมอีก สองถึงสาม ตัวนะ แต่สำคัญคือเลขข้างหน้าจะต้องมีหนึ่งตัว โอเคปะอ่าข้างหน้าจุดทศนิยม เอ้า มันก็ไม่ได้พี่ ก็นี่ไง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เปลี่ยนไหมก็ก็เป็นแหละ แต่ว่าปัญหาก็คือมันไม่ได้ใช่อย่างนี้ไง ปัญหาคือเขาจะให้น้องทำอย่างนี้ สอง เจ็ด สาม ห้า แปลงให้อยู่ในรูปสัญญกรณ์วิทยาศาสตร์สิ โอ้โห พี่ทำยังไง รู้แน่ๆแหละ น้องเขียนไปก่อน สองจุดเจ็ดสามห้า อ่ะ มันจะต้องเป็นหน้าตาอย่างนี้ ที่เหลือน้องไปเดาเอา อ่ะ สมมติถ้าเกิดจำไม่ได้จริงๆไปเดาเอาว่าสิบยกกำลังเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นเรียนกับพี่ไม่ต้องเดา เอางี้แล้วกัน ทีเนี้ยมันจะเกิดการเลื่อนจุดเกิดขึ้นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าน้องดูอย่างเงี้ย มันคือ สองเจ็ดสามห้าจุดศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการให้มันเป็น สองจุดเจ็ดสามห้า เนี่ย มันจะต้องมีการเอาจุดไปทางซ้ายมาจุดเลื่อนไปทางซ้าย เนี่ยพี่ก็เลื่อนไป หนึ่งตัว สองตัว สามตัว จากนั้นก็เลื่อนไป สามตัว ก็เป็นไง ก็จะกลายเป็น สองจุดเจ็ดสามห้า แต่ที่การเลื่อนจุดเนี่ย มันจะต้องมีราคาที่จ่ายเสมอ ก็คือมันจะมี สิบ ยกกำลังเกิดขึ้น เอาเป็นว่าพี่สรุปให้สั้นๆเลยแล้วกันนะ สมมุติว่าถ้าเกิดเลื่อนจุดไปทางซ้าย เลื่อนจุดไปซ้ายมือ เขียนนะ เลื่อนจุดไปทางซ้ายมือ ถ้าเกิดว่าเอา make sense นะ เนี่ย ตัวเนี้ยมัน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ตัวนี้มัน สองจุดเจ็ดสามห้า ใช่ไหม แสดงว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากได้ตัวเดิม พี่ก็ต้องคูณไป สิบกำลังสาม คูณ หนึ่งพัน เข้าไป มันถึงกลายเป็น สองเจ็ดสามห้า ดังนั้นถ้าเกิดว่าเลื่อนจุดไปทางซ้าย เลขชี้กำลังบวกหนึ่งจ้า ถ้าเกิดขวาล่ะ ขวาก็ลบหนึ่ง จริงหรือเปล่า พี่มั่วไหมอ่ะก็ลองดูสิสมมติถ้าเกิดว่าพี่อยากจะทำนี้ แปลง สองเจ็ดสามห้า อ่ะเบื่อแล้ว เอาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วกัน ให้กลายเป็น อันนี้พี่ไม่อิงสัญญกรณ์วิทยาศาสตร์นะ ให้กลายเป็น เท่าไหร่ดี เป็น ศูนย์ จุด เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วกัน อ่ะ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้เลื่อนจุดไปทางขวามือ โอเคนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่อยากแปลงให้มันกลายเป็นเลข สองร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้นฝั่งซ้ายมันจะต้องเท่ากับฝั่งขวาเนาะ แสดงว่าตัวเนี้ยพี่เลื่อนจุดไปทางขวามือ อ่ะช้าๆนะ เอาง่ายเลย ตัวเนี้ยพี่มีตัวเริ่มต้นเป็น สองเจ็ดห้า เอ้ย สองจุดเจ็ดห้า จากกลายเป็น สองเจ็ดห้า พี่ก็เลื่อนไปฝั่งซ้าย หนึ่ง สอง หนึ่ง สองตัว เอ้ย เลื่อนไปสองตัว เลขชี้กำลังลบไปหนึ่ง สองครั้ง ทันเปล่า สิบกำลังลบสองโอเคไหม ทันไหม อ่ะ ขออีกสักสองตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าพี่มี สามจุด สามสิบแปดจุดห้า ต้องกลายเป็น สาม ร้อย สาม สามร้อยแปดสิบห้า หรือเอาเป็น สามพัน แปดร้อยห้าสิบ แล้วกันนะจะได้ ยากๆขึ้นมา ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าพี่อยากได้ สามแปดห้าศูนย์ พี่ต้องเลื่อนจุดกี่ครั้ง เลื่อนจุดครั้งที่หนึ่ง ก็เป็น สามร้อยแปดสิบห้า ตัวเนี้ยมันเป็นจุดศูนย์ถูกต้องไหมจุดศูนย์ เลื่อนครั้งที่สอง ถึงกลายเป็น สามแปดห้าศูนย์ ทีเนี้ยพี่เลื่อนจุดทศนิยมสองครั้ง ดังนั้นเลื่อนไปทางขวาก็ลบไปสอง สิบกำลังลบ สอง ต้องไหม ประมาณนี้นะ ไม่ได้ยากเลย โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเอาให้มัน advance ขึ้นไปอีก advance ขึ้นไปอีก พี่มีอยู่แล้วเป็น สาม เจ็ดจุดห้า คูณ สิบกำลังสาม อ่า ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการจัดให้มันอยู่ในรูป เท่าไหร่ดี ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า คูณ สิบกำลังตึ๊ดๆอ่ะคูณ สิบกำลังตึ๊ดๆ ทีเนี้ยทำไงดีพี่ อ่ะ เริ่มนี้ก่อน น้องไม่ต้องสนใจ สิบกำลังสาม ที่มันมีอยู่ เดี๋ยวเราค่อยเก็บไปคิดตอนสุดท้าย ดังนั้นเราจะมาเลื่อนจุดเหมือนเดิมก็แค่นั้นเอง โอเคนะ ดังนั้น สาม เจ็ดจุดห้า กลายเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า พี่ก็ต้องเลื่อนจุดไปทางซ้ายสองครั้งใช่ไหม เลื่อนครั้งที่หนึ่งกลายเป็น สามจุดเจ็ดห้า เลื่อนครั้งที่สองกลายเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า โอเคปะ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ทีเนี้ยพี่เลื่อนไปสองครั้งกับทางซ้ายมือเลขชี้กำลังของพี่ก็ต้องบวกสองขึ้นไปด้วย ดังนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นบวกสอง ใช่ไหม บวกกับตัวเดิมที่มีอยู่แล้ว คือ สิบกำลังสาม โอเคปะ ทีเนี้ยยังไงต่อ เราก็แค่เอาเลขข้างบนเนี่ย เลขสิบยกกำลังเนี่ย มารวมกัน แค่รวมกันแบบปกติเลยก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ด ห้า คูณ สิบกำลังห้านั่นเองโอเคปะอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลย เพราะว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยไปไม่ได้ ตัวต่อมาจะมีปัญหา โอเคนะ เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า คูณ สิบกำลังห้า ทีเนี้ยตัวนี้เคลียร์ แล้วตัวต่อมา คำอุปสรรค คำอุปสรรคนะ แล้วทำยังไงพี่ มันก็แค่เอาตัวนี้แหละ ถ้าเกิดว่าพี่เขียนเออสาม ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า คูณ สิบกำลังห้า เขียนสักสิบบรรทัด เมื่อยไหม เมื่อย แล้วไอ้สิบกำลังห้าเราก็ไม่ต้องเขียนทุกครั้งก็ได้นะ อ่า เพราะแบบมันก็สามารถลดรูปอยู่ใน อะไรสักอย่างก็น่าจะได้นะ ดังนั้นไอ้คำอุปสรรคก็คือการแปลงไอ้สิบยกกำลังตึ๊ดๆกลายเป็น ตัวอักษร ตัวอักษรนะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้ โอ้โห พี่ คอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้เองนะ น้องๆ อย่าไปคิดว่ามันยาก มันมีอยู่แค่เนี้ย ไอ้ตัวปัญหาที่สองมาแล้ว พี่คำอุปสรรคคืออะไรวะ อ่ะ คำอุปสรรคคืออะไร ทีนี้คำอุปสรรคเนี่ย มันก็คือไอ้พวกตัวแปรต่างๆนะ เดี๋ยวพี่ขอเปิดตารางนิดนึงนะ คำอุปสรรค พี่ขอช่วยของอาจารย์ท่านไหน พี่ขออนุญาตยืมมาก่อนนะ โอ้โห ภาพโคตรกะนะเดี๋ยวนะปึ๊บอ่ะ โอ้โห นี่คือความชัดไม่น่าใช่อันนี้นะ พี่ก็มองไม่ค่อยชัดเหมือนกัน อ่ะ อันนี้น่าจะได้ อันนี้ชัดแจ๋ว อ่าอันนี้ชัดแจ๋ว ชึบ อ่า อ๋อ อันนี้ชัดแจ๋ว โอเค ทีเนี้ยไอ้คำอุปสรรคก็คือไอ้พวกนี้นั่นเอง เห็นไหม มันจะมีพวกสิบยกกำลังอยู่ แล้วเราจะแปลงเป็นสัญลักษณ์ อย่างเช่นว่าพี่มีสิบกำลังสาม สิบกำลังสามก็คือกิโล เห็นไหม กิโล ก็มีตัวย่อเป็นตัว K อย่างเช่นว่าถ้าเกิดพี่มีน้ำหนักนะ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมมันก็คือสิบกำลังสามกรัมถูกต้องไหมนะ หนึ่งคูณสิบกำลังสามกรัม และไอ้หนึ่งคูณสิบกำลังสามไอ้ตัวเนี้ยสิบกำลังสามมันก็คือกิโล กิโลกรัม ก็กลายเป็นหนึ่งกิโลกรัม โอเคนะ อันนี้คือคอนเซปต์ของมัน ถ้าเกิดว่าพี่อยากแปลงอะไรดี เอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะ เซนติเมตรแล้วกันซึ่งถ้าเกิดพี่มีความยาวเท่าไหร่ดี สิบ เอาหนึ่งร้อยเซนแล้วกัน หนึ่งร้อยเซนติเมตร ให้แปลงเป็นเมตรนะ พี่อยากรู้ว่าเออสิบเซนมันกี่เมตร พี่ก็สามารถทำได้โดยการไอ้ตัวเนี้ยมันมีเซนติกับเมตรถูกต้องไหม เมตรอะคือหน่วย เซนติอะคือคำอุปสรรค ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือตัวเลขนั่นแหละ มันคือสิบยกกำลัง แต่แค่พี่เขียนเป็นตัว C เพื่อความง่าย ดังนั้นพี่ก็จะเปลี่ยนใหม่ ให้มันกลายเป็นตัวเลขก็คือหนึ่งร้อยเซนติก็เท่าไหร่ สิบกำลังลบสองโอเคนะ สิบกำลังลบสองมันก็คืออ่าหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยก็ได้ อะไรเงี้ย หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งร้อยมันก็เหลือแค่หนึ่งเมตร โอเคปะดังนั้นหนึ่งร้อยเซนมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตร อันนี้เบสิกน้องน่าจะรู้กันอยู่ โอเคนะ ทีนี้กลับมาที่ตารางของเรานะกันนะ กลับมาสู่ปัญหาที่หนึ่งก็คือว่าจำไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ เราทำยังไงได้บ้าง พี่แนะนำว่าถ้าจำไม่ได้จริงๆ พี่ขออยู่ไม่กี่ตัวได้ปะฮะ ขอแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละ ขอแค่กิโลตัวแรกตัว K สิบกำลังสาม เซนติสิบกำลังลบสองนะพี่ลบไป อ่ะผิดอัน ชึบ เซนติ มิลลิ ไมโคร นาโน พี่ ไม่กี่ตัวจริงอ่ะอ่ะพวกนี้มันใช้บ่อยเอาง่ายๆนะมีที่จริงก็มีเมกะด้วยเมกะใช้บ่อยไอ้พวกตัวที่พี่ไฮไลท์มันใช้บ่อยแต่ถามว่าเราต้องนั่งท่องไหมอ่ะพี่นาโนเท่ากับสิบกำลังลบเก้าไมโครเท่ากับสิบกำลังลบหกไม่จำเป็นนะส่วนตัวพี่อ่ะพี่อยากจะให้เรา เอาติดไว้ในสมุดนะพี่แต่พี่แนะนำว่าเป็นหน้าแรกๆเอาแบบให้มันเปิดยากๆหน่อยแต่แค่ว่าตอนที่เราทำโจทย์เนี่ยเราพลิกกลับมาดูได้โอเคนะมันเป็นการแบบช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้นสมองเราจะรู้สึกว่าการพลิกเปิดมาหน้าแรกมันโคตรจะขี้เกียจเลยสมองเราก็จะหาวิธีทางทุกอย่างเพื่อที่จะให้เราจำได้ ดังนั้น จำแค่นี้พอแล้วก็ถ้าจำไม่ได้จริงก็แปะไว้ที่สมุดแล้วก็ค่อยเปิดกลับมาดูตอนที่เราจะทำกันโอเคนะแต่สำคัญคือไอ้ตัวพวกนี้พยายามจำให้ได้ก่อน โอเคนะ ไปต่อ โอเคทีนี้ เรากำลังจะเข้าเรื่องของเรากันแล้ว ก็คือว่าการ แปลงคำอุปสรรคทีเนี้ยไอตัว แปลงหนึ่งเซนเนี่ย ไปเป็นหลักเมตรอะไรพวกเนี้ยมันยังง่ายอยู่หรือว่าแปลงจากเอ่อกรัม กิโลกรัมไปเป็นกรัมเพราะว่าอะไรทำไมมันถึงง่ายเพราะมันมีแค่คำอุปสรรคฝั่งเดียวโอเคไหมฝั่งเนี้ยมันไม่มีคำอุปสรรคเลยมันมีแค่หน่วย ดังนั้นพี่ปลดแค่ตัวเนี้ยให้มันกลายเป็นเลขยกกำลังก็จบแล้ว โอเคนะ มันก็เลยไม่ยาก อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สิบกำลังสามแต่ตัวที่มันยากก็คือตัวนี้ ถ้าเกิดพี่มีกิโลกรัม พี่แปลงเป็น ไมโครกรัมได้ไหม พี่แปลงเป็นไมโครกรัมได้ไหมสิบกิโลกรัมแปลงเป็นไมโครกรัม ทำไงดีพี่ อ่ะวิธีง่ายๆนะพี่ก็จะมีให้จำนิดหนึ่งก็ไม่เชิงว่าจำหรอกเป็น concept ละกันนะ อ่า concept ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเขียน concept เซป พี ที อ่ะช่างมันเถอะ โอเค concept ของเราเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะ พี่ทำการ ปลด ปลดเก่า ออกอ่าปลดตัวเก่าออก ใส่ตัวใหม่เข้า ใหม่เข้า แล้วหารออก แค่นั้นเองปลดตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่เข้าแล้วหารออกอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูค่อยๆดูกันดีกว่า step แรกนะปลดตัวเก่าออกหมายความว่าถ้าเกิดพี่มีตัวกิโลกรัม กลายเป็นไมโครกรัมอ่ะเริ่มเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสิบกิโลกรัม ทีเนี้ยพี่จะแปลง step แรกปลดตัวเก่าออกก็คือว่าปลดจากการที่ว่ามันเป็นตัวอักษร กลายเป็นตัวเลขจากสิบตัวนี้ก็กลายเป็นสิบกำลังสามกรัมโอเคปะอ่ะสิบกำลังสามกรัมขอเขียนนี้ดีกว่าเป็นสิบคูณสิบกำลังสามกรัมโอเคนะอันนี้คือ step แรกแล้ว step สองคือใส่ตัวใหม่เข้าไปใส่ตัวใหม่เข้าไปคือใส่ไงเราอยากได้อะไรล่ะเราอยากได้ไมโครถูกต้องไหมเราอยากได้ไมโครดังนั้นตัวนี้ก็ใส่ไมโครเข้าไปโอเคนะแล้วเราก็หารออกด้วยไมโครเหมือนกันอ่ะไมโครหารด้วยไมโครเนาะเพราะว่ามันจะได้สมการเท่าเดิมโอเคปะเพราะว่าถ้าเกิดพี่ใส่แค่ไมโครอย่างเดียวเลขมันจะเปลี่ยนดังนั้นพี่ก็ต้องหารออกด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่ต้องการหน่วยไมโครเนี่ยพี่ต้องการให้มันอยู่ในหน้าหน้าตาแบบนี้พี่จะต้องปลดตัวเลขตัวไหนออกอ่ะปลดตัวไหนกลายเป็นตัวเลขทำให้ตัวไหนกลายเป็นตัวเลขอ่ะถ้าเกิดว่าพี่ทำตัวข้างบนให้กลายเป็นตัวเลขจะเป็นไงมันจะกลายเป็นหน้าตาอย่างนี้นะมันจะกลายเป็นสิบคูณสิบกำลังสามกรัมส่วนไมโครเอ้ยเราไม่ต้องการอย่างนี้นี่อย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่แต่เราต้องการตัวไมโครกรัมดังนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวเลขด้านล่างให้กลายเป็นเปลี่ยนตัวคำอุปสรรคด้านล่างให้กลายเป็นตัวเลขโอเคนะดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิบคูณสิบกำลังสามตัวนี้ก็เป็นไมโครกรัมถูกต้องไหมตัวข้างล่างก็กลายเป็นตัวเลขแล้วนะสิบกำลังลบหกทีนี้ก็เอาตัวเลขไปจัดการกับพวกนี้เราก็จะไม่มีอะไรหน้าตาแปลกๆแล้วแล้วเราก็จะได้หน่วยไมโครกรัมออกมาเห็นไหมไม่ได้ยากเออแต่คลิปนี้นานเนาะเออพี่พูดอะไรเยอะแยะเออมันไม่ได้ยากเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากแปลงจากนาโนเมตรกลายเป็นกิโลเมตรบ้างล่ะอ่ะสองร้อยนาโนเมตรกลายเป็นกิโลเมตรทำไงดีก็เหมือนเดิมปลดตัวเก่าออกปลดนาโนเมตรกลายเป็นตัวเลขคูณสิบกำลังลบเก้าอ่ะเมตรพี่อยากได้อะไรพี่อยากได้กิโลเนาะก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปกิโลหารด้วยกิโลโอเคนะแล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยให้มันกลายเป็นตัวเลขซะอ่ะกิโลเนี่ยไปเปิดตารางดูมันคือสิบกำลังสามโอเคนะแล้วเราก็เอาตัวเลขพวกนี้ไปจัดการต่อโอเคป่ะโอ้โหไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากจริงๆคือหลักการมันมีอยู่แค่นี้พี่พูดให้มันเยอะเฉยๆเพราะว่าพี่กลัวคลิปมันสั้นคลิปสั้นมันก็ดีนี่พี่ก็เป็นว่าอันเนี้ยเป็นแบบ full step แล้วกันเดี๋ยวเอาไว้แบบมี shortcut เดี๋ยวพี่ทำให้นะแล้วก็อีกนิดนึงอีกนิดนึงตัวสำคัญที่โจทย์ชอบดักคือพวกนี้หนึ่งเซนติเมตร กลายเป็น ตารางเมตร ไอ้ตัวนี้มันยังไงพี่มันก็แค่นี้เองป่ะหนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง เมตรกำลังสองผิดอ่ะไม่ถูกไม่ถูกเอาพี่มันผิดได้ไงเพราะว่าเอาตรงๆน้องดูตรงนี้ ซี เอ็ม กำลังสองมันคือจริงๆแล้ว ฉันเป็นประธานบริษัทไม่ใช่จริงๆแล้วมันครอบด้วยทั้งหมดยกกำลังสองหมายความว่าถ้าเกิดพี่เขียนจริงๆมันจะต้องเป็น C กำลังสอง คูณกับ M กำลังสอง อย่างนี้ถึงจะถูกดังนั้นเราก็ค่อยแปลง C กำลังสอง ให้กลายเป็นสิบกำลังลบ สองทั้งหมดกำลังสองเนาะก็กลายเป็น สิบกำลังลบสี่โอเคนะ อ่ะก็ประมาณนี้ เมตรกำลังสองและถ้าเกิดว่าเราอยากแปลงให้มันพิสดารอินดี้อีกนิดนึงส่วนถ้าเกิดพี่แปลงจากตารางเซนติเมตรกลายเป็น ตารางกิโลเมตรทำไงดีพี่เหมือนเดิมใช้ step เดิมเลย ปลดตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่เข้าแล้วหารออก ปลดตัวเก่าออกก็เหมือนเดิมพี่ปลดตัว C จำได้ไหมว่ามันคือสิบกำลัง ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคนะ ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ใส่เหมือนเดิมแหละไอตัวกิโลเมตรกำลังสองมันก็คือ เค เอ็ม ทั้งหมดกำลังสอง ดังนั้นพี่ก็แค่คูณ K กำลังสองส่วนด้วย K กำลังสองและพี่ก็เปลี่ยนตัวด้านล่างให้มันกลายเป็นตัวเลขก็คือสิบกำลังสาม ทั้งหมดกำลังสอง m กำลังสอง จบแล้ว พี่ก็ได้หน่วยกิโล ตารางกิโลเมตรออกมาแล้วโอเคนะ แค่นั้นเองก็ไม่ได้ยากอะไรหวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องในการสอบผ่าน midterm หรือว่า final ได้นะครับก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรตรงไหนทักถาม ไอ จี พี่เกตมาได้โอเคนะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ